สวัสดีครับพบกับช่าง Joe DIY อีกครั้งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกับชุด ไอ้รดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ ที่ช่างโจมา DIY ใช้ รดน้ำถั่วงอก ของช่างโจนะครับ ไว้ที่สำหรับเพาะกินเองที่บ้านนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้จะเป็นชุดไอ้รดน้ำอัตโนมัติที่สั่งมานะครับ ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ มันจะมี มีปุ่มอยู่สองปุ่มนะครับ แล้วก็มีสายออกมาต่อสายออกมาเข้าไอ้ ไอ้ถังถังเพาะถั่วงอกของ ช่างโจนะครับ ตัวนี้เพาะมาได้ประมาณสัก สองสามวันแล้วครับ สองสามคืนแล้วครับ มันก็จะสูงมาประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้เครื่องเพาะไอ้เครื่องรดน้ำต้นไม้มาทีหลังครับ แล้วก็มาใส่ เดินท่อลงมาข้างใน วางท่อเข้ามาข้างใน แล้วก็มันจะมีหัวสเปรย์ฉีดน้ำ มันก็จะเป็นหัว หัวไอหมอกนะครับ ที่ ที่ปกติใช้กันในบ้านนะครับ ที่ใช้ลดอุณหภูมิในบ้าน เป็นหัวพ่นหมอกตัวนี้ครับ หัวพ่นหมอก ชุดหัวพ่นหมอกก็ซื้อซื้อแยกมาอีกต่างหากนะครับ ไม่รวมกับชุด ไอ้ ตั้งเวลาตั้งเวลาจ่ายน้ำตั้งเวลารดน้ำต้นไม้ ชุดหัวไอหมอกก็ซื้อมาประมาณ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ได้มาสิบหัว แล้วก็ช่างโจได้มา ไอ้ตัดออกมาเหลือสักห้าหัวแล้วมาใส่ในถังนี่ครับ นี่ก็เป็นความยาวของถั่วงอก จะปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาดูเครื่องตั้งเวลานะครับ ว่ามันจะ ทำงานกันยังไงนะครับ ใช้งานยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกแล้วก็หมุนฝาปิดกันน้ำออกมาก่อน นะครับ วางไว้ก่อน มันก็จะมีปุ่มปรับการทำงานอยู่สองปุ่มนะครับ ปุ่มแรกปุ่มขวามือก็คือปุ่ม ตั้งเวลา ตั้งเวลาเปิดน้ำ ว่าเราจะเอากี่นาทีนะครับหนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีสิบนาที ถ้าจะเอา ถ้าเราจะปิดแล้วก็เปิดไปที่ออฟนะครับ นี่ครับ พอดีตั้งไปที่ออฟแล้วพอดีเครื่องมันทำงานพอดีเลยครับ เลยมาเปิดให้ดูว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างนี่ครับมันจะเป็นไอหมอกชุดไอหมอก มันก็จะพ่นน้ำเป็นไอหมอกออกมาให้ความชุ่มชื้นให้กับ ต้นถั่วงอกของเรานะครับ ให้ถั่วงอกของเราได้ ได้น้ำ เป็นเวลาหนึ่งนาทีที่ช่างโจได้ตั้งไว้นะครับ ถ้าเราตั้งไว้หนึ่งนาทีมันก็จะมีไฟกระพริบ มันก็จะรับรู้ว่าเราไอ้ตั้งเวลาแล้วนะครับ ส่วนปุ่มซ้ายมือก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มตั้งเวลาหยุดการ หยุดหยุดการรดน้ำ ของต้นไม้ว่าเราเลือกได้ว่าจะเอากี่นาทีนะครับสองนาทีสามเออไม่ใช่สองนาที สองชั่วโมงครับอันนี้เป็นหน่วยเป็นชั่วโมง เราเลือกได้ครับเอาสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมง สูงสุดได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัว อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับถ้าเพื่อนๆทราบช่วยคอมคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนะครับข้างล่างครับ คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ว่ามันไว้ใช้ตอนไหนนะครับ ส่วนตัวและถั่วงอกนี้ผมจะตั้งไว้ประมาณสองชั่วโมงครับ ก่อนจะตั้งเราก็รีเซ็ตไปครั้งหนึ่งก็ได้ครับ สังเกตว่าเราปรับชั่วโมงเสร็จแล้วมันจะมีไฟกระพริบอยู่ครั้งหนึ่ง ทุกทุกทั้งสองตัวนะครับ ทั้งทั้งตัวซ้ายและตัวขวานะครับตัวหยุดและตัวรดน้ำนะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้หนึ่งนาทีครับ ต่อไปจะเป็นแบตเตอรี่ครับที่ใส่แบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่ขนาด เอ เอ จำนวนสองก้อนนะครับตามสเปคเขาให้ใช้แบบอัลคาไลน์ แต่พอดีไม่มีครับเลยเอารุ่นนี้มาใส่ไปก่อน สาม เอ ครับรุ่นนี้ เดี๋ยวถ้ามีอัลคาไลน์เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกทีครับ วิธีใส่ก็เสียบไว้เฉยๆครับ เป็นช่องใส่ถ่าน ครับ แล้วก็ปิดฝาไว้มันจะเป็นฝากันน้ำนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีซีลยางอยู่ เราปิดแค่พอตึงๆนะครับถ้าปิดแน่นเดี๋ยวฝามันจะแตกครับ ส่วนวิธีต่อก็จะมีเราต้องใช้ก๊อกแบบ ก๊อกสนามนะครับที่มีเกลียวอยู่ที่ปากก๊อกนะครับ มาขันติดเข้าไปข้างใน แล้วก็ น้ำก็จะไหลออกมาข้างล่าง ส่วนตัวข้างล่างตัวข้างล่างก็จะเป็นแบบเหมือนเครื่องซักผ้าครับสามารถ กดแล้วก็ดึงออกมาได้เลยเป็นแบบวาล์วปลดเร็วอะไรประมาณนี้ครับ เป็นวาล์วปลดเร็วแล้วก็ต่อสายออกไปเข้าหาถัง เวลาเราจะใส่แล้วก็ปลด ล็อกแล้วก็ดันเข้าไปเท่านี้เองครับ ใช้ง่ายมากๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูช่าง Joe DIY ในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์ให้ช่างโจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีอะไรในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ